วิธีทำนะคะง่ายมากๆเลย นอกจากนี้นะคะ ยังไม่ใช้รหัสผ่านด้วยค่ะ ดังนั้น Account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน ทำไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ วิธีนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าอุ้มมาทดสอบมาแล้ว ในวันนี้นะคะ จึงกล้ามาการันตีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มคนดูไลฟ์สดใน TikTok ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ กระแส TikTok ก็คือมาแรงไม่แผ่วค่ะ แล้วก็การที่เราจะไลฟ์สดใน TikTok นะคะ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาละค่ะ ส่วนคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ แอทไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ จะเป็นบริการจากทางร้านปั๊ม Follow ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เราเริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะทุกคน ซึ่งแอดมินเขาก็ confirm นะคะ ว่าการปั๊มวิวไลฟ์สดเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือโปรโมชั่นเพิ่มวิวไลฟ์สดใน TikTok นะคะทุกคน เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ดวงค่ะ ไปจนถึง หนึ่งหมื่น ดวงค่ะ และในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ หนึ่งร้อย ดวงนะคะ ไลฟ์สด สามสิบ นาทีค่ะ พอเราตกลงเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code นะคะ เอาไว้จ่ายเงินนั่นเอง พอจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆส่งสลิปให้กับแอดมินแบบนี้ได้เลย เพื่อที่เขานะคะจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิว ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ TikTok นะคะ เพื่อมาทำไลฟ์สดค่ะ เริ่มจากนะคะ เราก็ไปเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็กดรูปบวกด้านล่างค่ะ
จากนั้นนะคะก็ให้กดคำว่าไลฟ์ด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเขาดาวสาม สอง หนึ่งนะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน TikTok กันอยู่นะคะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มแชร์ด้านล่างค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า Copy Link เท่านี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์เนี่ยไปส่งให้แอดมินได้แล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะมาส่งให้ในแชทแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปั๊มไลฟ์นะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนของอุ้มนะคะ ยอดเดิมก็คือสองค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยเป็น ห้า วิวแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดวิวขยับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ วิวแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ยอดขึ้นไวมากๆ ระบบพรีเมียมสุดๆค่ะ ตอนนี้วิวไลฟ์สดนะคะ ก็ทยอยขึ้นอย่างเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า วิวแล้วค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะคะ เราซื้อไว้แค่ หนึ่งร้อย ดวงตาเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดวงตาวิวไลฟ์สดเนี่ยขยับไปอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วค่ะ และพอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินเขาก็จะมีการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นบริการที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สด TikTok จากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนคนดูไลฟ์สดนะคะ เพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงไม่ได้ขายฝันแน่นอน เขาชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนไหนสนใจสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลย ที่ ไลน์ แอดไลน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลย ร้านนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมนะคะ ในการเพิ่มวิวคนดูไลฟ์สดให้กับเรา ไม่ว่าจะบริการไหนๆนะคะ รับรองว่าได้ระบบอย่างพรีเมียมแน่นอนค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ